ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Da Channel นะครับผม มื้อนี้ <coughs> นะครับ เอ่อไอดาสามารถ สอนเชื่อม เนาะสอนเชื่อมก็คือ เป็นคลิปใหม่นะสอนสำหรับมือใหม่ นะครับผม ย้ำครับสำหรับมือใหม่ เนาะ ก็ ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามให้ไอดานำนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป เหมือนกับคลิปที่แล้วที่สอนเชื่อมไปนะครับผมก็คือสำหรับมือใหม่ที่เชื่อมยังไม่เป็น สำหรับมือใหม่ที่อยากจะหัดเชื่อม เนาะแล้วมีตู้เชื่อมอยู่บ้านแต่ยังเชื่อมไม่เป็น ครับมื้อนี้ไอดาจะมาแนะนำวิธีการเริ่มต้นหัดเชื่อมครับผม ฮะก่อนอื่นเนาะ อุปกรณ์ ก็มี แว่นตา แว่นตาป้องกัน เวลาเขาเคาะ เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตานะครับ กับถุงมือเชื่อม ถุงมือเชื่อมอ่าซื้อ เป็นถุงมือ เชื่อมนะครับแบบใดก็ได้ครับแบบหนาๆแบบแต่อันนี้มันก็บ่หนาปานใดราคาถูกเนาะ กับอันนี้อยู่ที่ราคาหลักหลัก มัน จำไม่ได้ว่าจักบาทประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทนี่แหละเนาะ แล้วกัน หน้ากาก ปิดจมูกเชื่อมเนาะสำหรับงานเชื่อม ตู้เชื่อม หน้ากากเชื่อมเนาะ ตู้เชื่อมกะ แล้วที่เขามีครับสามารถเชื่อมได้เบิดเนาะ เพราะว่าเป็นตู้ จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ชิ้นงานชิ้นงานเนาะเดี๋ยว ถุงมือครับถุงมือถุงมือผ่าเขามีถุงมือผ่าน้ำก็ดีเพื่อป้องกันบ่ให้มันบาดมือนะครับผมชิ้นงานมันมีคม นะครับ กับถุงมือผ่า ทั่วไปเนี่ยนะครับ นี่ครับ แผ่นเหล็กอ่าไอ้ดามีแผ่นเหล็ก อันนี้ประมาณห้ามิลเนาะ ก็หาซื้อได้ นำร้าน ขายอุปกรณ์ เกี่ยวกับช่างเนาะเกี่ยวกับก่อสร้างอย่าง ก็ ถามว่า ขอซื้อแผ่นเพจเนาะแผ่นเหล็กเพจ ห้ามิลเนาะอันนี้ขนาด สี่นิ้วหรือห้านิ้วนี่แหละได้ก็บ่ได้วัดนะครับผม เอ่อ แล้วก็อย่าลืมครับครีม ไว้สำหรับจับชิ้นงานเนาะเวลาจับเข้าเชื่อมเสร็จ อ่ะมาที่นี่แล้วก็ลวดเชื่อม ที่ที่ตรงนี้เลยครับขาดไปเลยเนาะ ลวดเชื่อมกะ ลวดเชื่อมนี่ก็ขนาด สองจุดหก มิลนะครับก็เป็น Kobe ขนาด สองจุดหก มิลเป็นลวดเชื่อมธรรมดานะครับ เอ่อ นี่ครับลวดเชื่อม มา <coughs> ที่นี่ เขาสิ เริ่มต้นเชื่อมจังใดเนาะหัดเชื่อมจังใด อ่าไอ้ดาสิ มาแนะนำวิธีการหัดเชื่อม เริ่มต้นเลยก็คือเขามาต้องเขาต้องมาหัดอาร์คชิ้นงานก่อน อาร์คเป็นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสิต่อยอดไป ก็คือวิธีการหัดอาร์ค ครับเอ่อ อยากให้ จุดเป็นจุดไว้ก่อนครับเขาสิอาร์คเนาะ จุดไว้ ปากกามาหาปากกาอยู่ที่เพนหรือปากกาอย่างก็ได้ครับ เนาะหรือว่าบ่จำเป็นต้องจุดกันเบิ่งครับอ่า จุดปากกาบ่ค่อยออก จุดไว้ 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 แล้วจุดไว้ครับ จุดประมาณนี้ครับเนาะเป็นจุดจุดไว้ เราเห็นป่ะอ่าจุดไว้ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาหัดอาร์ค วิธีการอาร์ค เนาะ เริ่มต้นเลยมันจะมือใหม่สิอาร์คยากเนี่ยครับก็คือ อาร์คลงตรงๆเลยครับเก้าสิบองศาเลยดิ่งเนาะ ปากปาก เนาะ แตะปุ๊บยกขึ้นจังหน่อยครับให้มันนั่นแล้วก็สังเกตนำเหล็กให้มันกลมๆปุ๊บแล้วก็ยกขึ้น ตามนี้ครับอาร์คปึ๊บยกขึ้น นะปึ๊บยกขึ้น ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับ อ่ะ เราเปิดตู้เชื่อมละ มื้อนี้เนาะอ่ะ ไอ้ดาสิตั้งไฟไว้ที่ ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบแอมป์ ครับ ไฟเก้าสิบแอมป์ลวดเชื่อม สองจุดหก ไป แต่ โอเคครับ จับ ครับ อ่า ไปเตานี่ ที่ที่งานครับ อ่าลืมใส่ถุงมือ ใส่ให้ติดกันกัน ครับ เนี่ย ตรงๆเลย ยกขึ้นครับ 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 ยกขึ้น ยกขึ้นอ่ะ ครับบัดทีนี้ มาเบิ่งเนาะ มันจะเป็นจั่งใด อ่ะ นี่ครับบ่ทันได้ฮ้อนถือใส่มือจับได้ เนาะแท็กประมาณนี้ครับ หัดแท็กให้มันชินนะครับผมให้มันชิน อ่าให้มันจำความรู้สึกได้ เนาะ แท็กมันจะเป็นจุดกลุ่ม สำหรับมือใหม่เลยเด้ เนาะพอ ไอ้ที่นี่ พอแท็กได้แล้ว เนาะอ่าสังเกตว่า ไฟเนาะ อ่า มันสิบ่ค่อยละลายปานใดเพราะไฟ ค่อนข้างที่สิต่ำแหน่จักหน่อย เริ่มต้นใหม่อยากให้ปรับไฟสูงแหน่จักหน่อยเนาะเก้าสิบถึงร้อยเลยก็ดีเนาะสำหรับการหัดอาร์คครับผมพอเราชินเราจำความรู้สึกในการอาร์คได้แล้ว เนาะ เราก็ จะสามารถ เชื่อมได้ ครับผม อ่าบัดทีนี้ พอเราอาร์คได้แล้วชินแล้วนะครับ อาจารย์จะมาสอนวิธีการ เชื่อม เริ่มต้นเลยเนาะก็สิเป็น อาร์คติดกันเนาะ เอาจุดอาร์คจังซี้ครับ ให้มาต่อกัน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 เนาะไปมาเบิ่ง มาที่นี่ อ่าไอ้ดาขอเพิ่มไฟจักหน่อยนะครับเอาจักร้อยแอมป์ อ่ะ หนึ่งร้อยแอมป์ครับ ครับต่อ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 กันอ่ะ เออ ครับ อักต่อกันนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับ ต่อกันมาที่นี่เคาะเบิ้งครับ เนาะ จะได้ประมาณนี้ครับ เห็นปะ เดี๋ยว ผมไม่แบ่งลวดครับอืม ใช้เป็นตาครับเดี๋ยวกระเด็นใส่ตาอืม ครับ นี่ครับ นะ ครับเอาไปหัดเบิ้งครับเนาะอยู่บ้านก็สามารถหัดได้ครับ แล้ว เราก็สามารถต่อยอดไปได้หลายนะครับผม ก็ คลิปมื้อนี้ก็จบเท่านี้ครับ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อ เป็นประโยชน์จังใดต่อ เอ่อ คน ผู้รับชมเนาะ ก็อย่าลืมครับฝากกดแชร์เนาะกดไลค์ ให้ดานะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ก็เดี๋ยว ถ้าผู้ใดอยาก รู้อิหยังเนาะอยากให้แนะนำเกี่ยวอิหยังสามารถคอมเมนต์ได้ครับไว้ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวไอ้ดาจะมาเฮ็ดคลิปแนะนำในคราวหน้าเนาะแล้วก็ถ้า เบิ่งครับติดตามว่าไอ้ดา สิมาแนะนำอิหยังอีกก็สิมาเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับอิหยังอีกก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของไอ้ดาครับมื้อนี้ครับกราบสวัสดีครับ